อนาคตก็จะไปนั่งอยู่ที่ดวงจันทร์ แล้วก็จะคำนวณแมทริกซ์ภูมิศาสตร์ของโลก ว่าระบบรอบการหมุนวนรอบตัวของโลก แล้วก็การเอียงของโลกเนี่ยมีความเที่ยงธรรมกับภาวะทางด้านธรรมชาติแค่ไหน เช่นอัตราการเจริญเติบโตของธรรมชาติถูกเบียดเบียนจากพลังงานของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่ จะต้องคำนวณภาวะการเติบโตของพันธุกรรมศาสตร์และสรรพสิ่งในโลก ให้สมกับภาวะของการสร้างสรรค์ของธรรมชาติและจักรวาลเท่าไหร่นะคะ มนุษยชาติเราจะต้องมีความนึกคิด แล้วก็ควบคู่ไปกับวิวัฒนาการของเพื่อนมนุษย์ หรือมนุษย์ผู้เจริญแล้วนะคะ การศึกษาในเรื่องนี้จะต้องได้รับการพัฒนาสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ทุกๆประเทศนะคะ